สวัสดีครับทุกท่านครับ ไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มนะครับ วันนี้มีฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นเพื่อนนะครับสองคู่ใหญ่เลย น่าจะเริ่มครึ่งหลังแล้วตอนนี้ เรอัลมาดริดนำแมนซิตี้อยู่ 2-1 นะครับ อาร์เซนอลก็ถูกบาเยิร์นบุกไปนำ 2-1-2 เช่นกัน ทั้งสองทีมที่ถูกนำนี่ ยิงก่อนเขาไปเลยนะครับ ยิงนำก่อนเลยก็มาตีเสมอแล้วก็แซงเลย เป็นแมตช์แรกนะครับ มีอีกแมตช์หนึ่งสองแมตช์รอบ 8 ทีมสุดท้ายครับผม พี่น้องดินปลูก ใบก้ามปูโอ้ยขายดิบขายดีมีข่าวหนึ่งครับ มีข่าวดีข่าวดี 12 เมษายนตรงกับวันศุกร์นะครับ ตลาดเกษตรนครโคราช จะกลับมาเปิดให้บริการอีกวันมหาสงกรานต์เลยพี่น้อง เตรียมกันเด้อเตรียมกันเด้อ FC ของแต่ละเจ้า <laughs> FC บุญรักกับโหยหากัน บุญรักกับโหยหาเหมือนกันไปเจอกันนะครับ จะมีดินปลูกกากเดือนมูลไส้เดือนดินปลูกใบก้ามปูไปให้บริการ FC หลายท่านก็กลับไปต่างจังหวัดแล้วแหละ เอ้าท่านที่อยู่ก็ไปกันนะครับ ที่หน้าศาลากลางนครราชสีมา ตั้งแต่ตี 5เลย แต่วันนี้ครับสดๆเลยวันนี้สดๆเลยงานมหกรรมแสดงสินค้าและผลผลิตที่หน้าสำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมานะครับ เมื่อวานนี้วันแรกเนาะมี 2 วัน นะวันนี้วันสุดท้ายแล้ว ปกติเขาจะมีทุกวันอังคารของเดือน อังคารแรกของเดือนนะครับ สำนักงานเกษตรเปิดโอกาสให้พี่น้องไปค้าไปขายกันนะครับ ตั้งแต่ตี 5เลย ก็พี่น้องตลาดเกษตรนครโคราชก็มากันตรึมเลยนะครับ ยกมาไว้ตรงนี้เลยทุกวันอังคาร ทุกวันอังคารแรกของเดือนเนาะ เอาวันนี้ไปกันนะครับนี่ต้องมารีบกรอกดินปลูกครับพี่น้องโอ้ยเมื่อวานนี้ขายหมดเกลี้ยงเลยเนี่ยดินใบก้ามปูเนี่ย วันนี้เอาไปใหม่ วันนี้จะมีรดน้ำ สงกรานต์ท่านเกษตรจังหวัดด้วยโอ้ยคนคงเยอะแยะพ่อค้าแม่ค้าคงเต็มมืดเลยเมื่อวานนี้ เขามีประมาณสัก15บูธนะวันนี้น่าจะถึง20นะเนี่ย หลายคนก็เดี๋ยวไปวันที่10ไปวันที่10เนาะ อ้าววันนี้เจอกันครับผมเช้ามาเจอกันเลยได้พี่น้องเด้อ 0818787089ครับผมไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มสวัสดีครับ